สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะ วันนี้นะคะกุ้งจะพาลูกค้ามารีวิวรถก่อนการจัดส่งนะคะ ทั้ง2คันนี้นะคะ จะจัดส่งที่ นครสวรรค์แล้วก็สุโขทัยนะคะ กราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจพูนเสมอ โดยการสั่งจองออนไลน์รถทั้ง2คันนี้มานะคะสำหรับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ ทุกกรณีนะคะ เวลาลูกค้าจะสนใจโอนจองออนไลน์นะคะ กุ้งจะบอกลูกค้าทุกคนเลยนะคะ ให้ดูรูปดูคลิปแล้วก่อนพอตัดสินใจแล้วคุยราคากันจบแล้วนะคะ ก่อนจะโอนจองมัดจำสำหรับ ลูกค้าออนไลน์นะคะ กุ้งจะให้ วิดีโอคอลก่อนทุกกรณีนะคะ ในกรณีที่ลูกค้าตัดสินใจจะมัดจำแล้วเท่านั้นนะคะ เพราะว่าป้องกัน เรื่องของมิจฉาชีพนะคะ ลูกค้าเพื่อความสบายใจของลูกค้าด้วยนะคะ กุ้งฝากเตือนลูกค้าไว้เลยนะคะว่าถ้าคุยกับเซลล์พูนเสมอนะคะ จะต้อง ก่อนโอนจองมัดจำขอวิดีโอคอลได้ทุกเคสเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรีวิวรถคันแรกเลยนะคะ เป็น L5018SP นะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะมีใบดันผานพวนนะคะ ผานพวนจะเป็นของ LCS และ Rotary นะคะ มือ2นะคะ ไปจังหวัดสุโขทัยนะคะสำหรับเคสนี้นะคะ ลูกค้าโอนจองมัดจำมานะคะ วิดีโอคอลเข้ามานะคะสำหรับ รถคันนี้นะคะจะเป็นรถสภาพเดิมๆเลยนะคะ เป็น L5018SP สวยๆแบบนี้นะคะ มาตรฐานของพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ เราจะเปลี่ยนกรองทุกกรองเลยนะคะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกรองอากาศ กรองโซล่ากรองน้ำมันเครื่องและกรองไฮดรอลิก ส่วนน้ำมันไฮดรอลิกนะคะ เราจะใช้เติมเอานะคะ นี่คือสภาพรถเดิมๆแบบนี้นะคะ ห้องไปที่ห้องผู้โดยสารนะคะ รถสวยๆแบบนี้นะคะ ใครมาเจอคลิปนี้แล้วนะคะ สบายใจได้เลยของร้านพูนเสมอตรงปกแน่นอนค่ะ อันนี้จะเป็นโรตารี่นะคะของตราช้างสวยๆเลยค่ะ ลูกค้าสวยมากๆเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ไม่สะดวกเดินทางมากุ้งบอกเลยดูคลิปนี้แล้วมั่นใจได้เลยนะคะ เราขายออนไลน์นะคะ ไม่ นอกจากจะรถตรงปกแล้วได้รถแน่นอนด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะให้ลูกค้านะคะ แอดไลน์เพื่อวิดีโอคอลนะคะ ก่อนทำการมัดจำนะคะสำหรับ นี่เลยนะคะ รถสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าหาได้ที่ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ เดี๋ยวเราไปคันถัดไปกันเลยนะคะ คันนี้เป็นรถรุ่น L5018 นะคะ ตัวนี้นะคะจะไปพร้อมกับใบดันดินหน้าและผานพรวนตาช้างนะคะ กุ้งขอกราบขอบพระคุณลูกค้าจากจังหวัดนครสวรรค์นะคะ อันนี้ไปพร้อมกันเลย ทั้งสองลูกค้านี้นะคะ สั่งซื้อออนไลน์มานะคะขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะนี่ดูได้เลยนะคะสีสันตรงปกแน่นอนสวยๆแบบนี้นะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะนอกจากจะได้รถแล้วก็ได้รถตรงปกด้วยมาตรฐานของพูนเสมอกุ้งแจ้งไปแล้วเนาะมีเช็คระบบไฟก่อนส่งด้วยนะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะอันนี้จะเป็นยางใหม่4เส้นนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นเบาะหุ้มเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่จะเป็นผานตราช้างแบบนี้นะคะ รถสวยๆแบบนี้นะคะลูกค้าใครที่กำลังหารถอยู่นะคะ มาที่ร้านเราได้เลยนะคะ สนใจคันไหนแอดไลน์มา 063-4539224 นะคะลูกค้า มีรถให้เลือกเยอะเลยนะคะ สั่งซื้อออนไลน์ได้รถตรงปกแน่นอนนะคะลูกค้าไม่ต้องสำหรับลูกค้านะคะกุ้งบอกทริคนิดนึงนะคะใครฟังไม่ทันนะคะให้แอด ไลน์นะคะเพื่อวิดีโอคอลทุกกรณีนะคะ ป้องกันมิจฉาชีพเนาะเพราะว่าตอนนี้นะคะมิจฉาชีพปลอมเพจ ร้านหลายๆร้านเลยนะคะลูกค้าไม่ใช่เฉพาะร้านพูนเสมอนะคะหลายร้านโดนปลอมนะคะเพราะฉะนั้น ร้านจริงนะคะทุกร้านนะคะเขาจะ แนะนำให้ลูกค้าเนี่ยแอดไลน์กันแล้วนะคะ สำหรับรถสวยๆทั้ง2คันนี้นะคะกุ้งกราบขอขอบพระคุณนะคะลูกค้าชาวภาคเหนือมากๆเลยนะคะลูกค้าท่านใดอยากได้รถสวยๆแบบนี้นะคะติดต่อได้ทั้ง3สาขาที่หน้าจอนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ